หวัดดีค่ะเพื่อนๆและพี่ๆทุกๆคนวันนี้จะพามาดูดอกซากุระแถวๆบ้านนี่แหละค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆ ดอกก็บานเต็มที่แล้วค่ะ เรามาชมความงามของดอกซากุระไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราไปต่อที่สวนสาธารณะกันเลยค่ะ
ข้างหน้านู้นก็เยอะมากค่ะ เป็นสวนสาธารณะ โอ้โห บานเต็มที่แล้ว เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากๆ いける上。大丈夫か？あかんやで。あかんやで。ここまで。
はい、どうぞ。
เดี๋ยวขอเราลงดีกว่าเนาะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย เยอะมากเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นสีชมพูอยู่กับเขาต้นหนึ่ง <laughs> สีชมพู นี่สวย ขอถ่ายใกล้ๆ ให้ดูเนาะ นี่สวยมากค่ะ สวย อันนี้เป็นสีชมพู สวยมาก วันนี้วันเสาร์ สาวๆมานอนอยู่ข้างล่าง บางคนเขาเอาเสื่อมาปูแล้วเอาอาหารมากินกันเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะ ข้างล่างสีชมพูก็ลูกพีช สวย สวยมาก
เขาจะยาวเหยียดไปถึงนู่นเลยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะ ดอกซากุระที่อยู่อำเภอที่อยู่นะคะ ที่พี่อยู่นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเอ่ย นี่ สวยมาก เรามาเดินถนนตรงกลางเมื่อกี้เลียบด้านข้าง ตอนนี้เรามาเดินตรงกลางดู สวยมาก เนี่ย เดี๋ยวรอ1 อาทิตย์ก็ร่วงแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบานเต็มที่แล้ว มาดูตรงนี้หน่อยนึง เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ สวยมาก
คลิปพาชมดอกซากุระแถวบ้านก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้คลิปหน้าจะพาไปดูดอกซากุระที่จังหวัดนารากันค่ะ โชคดีจงเป็นของทุกๆท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ